สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะจ้า มาพบกันตอนเวลา 2 ทุ่มกว่าๆในเวลาที่ประเทศ Sweden นะคะ วันนี้เข้ามา ในห้อง เป็นโรง จอดรถนะคะ เป็นโรง เก็บของนะคะ ของเต็มเลยค่ะ จะมาทำความสะอาดนิดนึงนะคะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าแล้วตามเวลาในประเทศ Sweden นะคะ วันนี้ก็มาเก็บข้าวของนิดนึง เพราะมันรกเหลือเกินนะคะ เวลาว่างมีเยอะเพราะว่าไม่ได้ทำงานประจำ เป็นช่วง หยุดพักร้อนนะคะ วันนี้ก็เลย มาเก็บกวาด โรงจอดรถนะคะ ห้องเก็บของเนี่ยแหละค่ะ เต็มเลยนะคะ กำลังนั่งพับ กระเป๋ากระดาษอยู่นะคะ กระเป๋าช้อปปิ้งนะคะ ที่แฟนเอามาจากบ้านลูกชายที่เขาช้อปปิ้งแล้วก็ได้กระเป๋ากระดาษมาเยอะแยะก็เลย แกคงเอามาแล้วก็มาโยนโยนทิ้งไว้ในโรงจอดรถนะคะ เข้ามาเห็นก็เลยทำการเก็บกวาดค่ะ พูดถึงกระเป๋ากระดาษแบบนี้นะคะ ทางยุโรปทาง Sweden เนี่ยค่ะประเทศ Sweden เนี่ยเขาจะ ขายถุงพลาสติกแพงกว่าถุงกระดาษแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปซื้อของนะคะ เขาก็แต่ก่อนใบละ2 บาทนะคะ ถุงพลาสติกถุงก๊อบแก๊บเราที่ใบใหญ่ขนาดนี้ค่ะเขาจะขายแต่ก่อน2โครนนะคะ เดี๋ยวนี้7โครนแล้วนะคะ บีบราคาขึ้น7โครนนะคะ เพื่อให้ลูกค้าที่ไปซื้อของ จับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารการกินตามห้างไม่ซื้อถุงพลาสติกนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกมันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม และเขาไม่อยากเพิ่มขยะให้แก่ประเทศเขานะคะ เขาก็เลยมีมาตรการตามห้างในขึ้นราคาถุงก๊อบแก๊บพลาสติกค่ะ7โครนนะคะ แต่ถุงกระดาษอย่างเงี้ยนะคะ มันย่อยสลายง่ายเขาก็ขาย4โครนนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าผ้ากระเป๋าแบบกระสอบปุ๋ยอะค่ะ ที่นำมาใช้ได้ตลอดทั้งปีทั้งชาตินะ ใบนั้นใบละ14โครนนะคะ คือถูกที่สุดคือถุงผ้าใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใบละ14โครนนั่นน่ะ มันทำให้เรารู้เลยว่ามาตรการเขาเริ่มเด็ดขาด ถ้าเราไม่อยากเสียตังค์เราก็จะไม่ซื้อถุงพลาสติกก๊อบแก๊บ นะคะ เราก็จะเอากันไอ ถุงกระดาษแบบนี้กระเป๋ากระดาษแบบนี้นะคะก็ทนนะคะ ใช้ได้นานหลายรอบนะคะ แต่คนเรามักจะขี้เกียจนะคะ ซื้อมาแล้วก็โยนทิ้งโยนทิ้งไม่นำไปใช้อีกนะคะ แต่แฟนเนี่ยแกเอามาจากบ้านลูกชายนะคะ ลูกชายคงจะให้มาแกก็หยิบหยิบมาลูกบอกให้พ่อเอามาพ่อก็เอามาค่ะ เต็มเลยค่ะ แล้วแกก็มาโยนไว้ในโรงจอดรถเนี่ยค่ะ เราเห็นเราก็พับเก็บไว้นะ ปกติเวลาไปช้อปปิ้งเนี่ยจะซื้อของมากมายขนาดไหนก็จะใช้กระเป๋าผ้าตลอดเลยนะคะจะไม่ซื้อถุงพลาสติกซ้ำนะคะ เป็นแบบนั้นมานานหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่ เขาเริ่มมีมาตรการเด็ดขาดที่ว่า จะลดขยะ ลดพลาสติกไม่ให้มีพลาสติกเพิ่มภายในประเทศนะคะ ห้างร้านค้าก็ขึ้นราคาถุงพลาสติกก็เลยไม่ค่อย ได้ซื้อถุงพลาสติกมาอีกเลยนะคะ ทีนี้ก็จะใช้ถุงผ้าตลอดนะคะ แต่วันก่อน ก็ไปห้างที่อยู่ไกลๆบ้านขับรถไป กลับ40กว่ากิโลก็ลืมเอากระเป๋าถุงผ้าติดรถไปนะคะ ก็เลยซื้อใบใหม่มา ใบละ14โครนนะคะ ก็คือใช้ได้ตลอด ก็จะไม่ซื้ออีกกระเป๋ากระดาษเนี่ยก็จะพับไว้ค่ะจะไปพับไปไว้หลังรถนะคะ เอาไปแจกพี่แจกน้องที่ทำงาน <laughs> แบ่งกันใช้นะคะไม่อยากทิ้งไป โดยไร้ประโยชน์นะคะอย่างน้อยเราก็เอามารีไซเคิล นำกลับมาใช้ได้นะคะ ก่อนที่เราจะทิ้งไปนะคะ ช่วยลดขยะ ไม่ให้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะโรงจอดรถถ้าเราไม่ขยับตัวไฟจะดับอัตโนมัติเงี้ยแหละค่ะ เราต้องขยับนะคะ ต้องขยับให้ไฟกลับมาคืนนะคะ ถ้านั่งนานๆนิ่งๆแล้วก็ไฟจะดับ <laughs> แล้วก็ คอยขยับร่างกายนะคะ เป็นระบบอัตโนมัติระบบสัมผัสอะค่ะ แฟนตั้งไว้แถวไหนไม่รู้ถ้าเรานั่งนานๆแล้วก็ ไม่ขยับร่างกายไฟก็จะดับอัตโนมัตินะคะ ที่บ้านแฟนก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ ก็ถ้าคิดเงินไทยก็300,000กว่าเกือบ400,000 บาทนะคะ ก็ติดไว้ใช้ขนาด ที่เมืองนอกที่ Sweden ไม่ค่อยมีหน้าร้อนนะคะหน้าร้อนไม่กี่เดือนแฟนก็ยังติดตั้งนะคะโซลาร์เซลล์ค่ะ เพิ่งติดได้2 ปีนะคะคิดว่า2 ปีเข้า น่าจะ2 ปีนะคะโซลาร์เซลล์ อย่าดับอีกนะไฟจ๋า <laughs> นั่นเลยค่ะ ก็มาเก็บ ข้าวของเก็บ ขยะในโรงจอดรถนะคะ เพื่อให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบยิ่งขึ้นไปนะคะ เราทำไว้ทำความสะอาดไว้จัดของเป็นระเบียบเดี๋ยวแฟนมาแกก็รื้ออีกค่ะ ผู้ชายเนาะ หยิบตรงไหนก็ไม่อยากวางที่เดิมนะคะ ทุกๆปีก็จะต้องทำความสะอาดหลายๆรอบนะคะ ปีนี้เพิ่งได้เข้ามาทำตอนหยุดพักร้อนนะคะ วันก่อนแฟนก็ประกอบรถจักรยานไว้ให้คันหนึ่ง เนี่ยค่ะคันเล็กเนี่ยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะ ปั่นออกไปเลาะแถวชายหาดแถวนี้แล้วค่ะ คันใหญ่ก็มีค่ะ นู่นข้างหลังอ่ะ2 คันนะคะ คันละ30,000 กว่าบาทนะคะจักรยานเขา30,000 กว่าบาท เขาก็ซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่งนะคะ จักรยานคันใหญ่นะคะ30,000 กว่าบาท2 คันก็70,000 กว่าบาทนะคะแฟนซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาอยู่กับแกนะคะ ยี่ห้อดีเหลือเกินสวยเหลือเกินค่ะ ไม่กล้าปั่นไปไหนนะคะปั่นไปวางไว้เวลาเรา ถ้าเราล็อกไม่ดีอะไรไม่ดีถ้าเราไปจอด ไว้ก็โดนขโมยแน่นอนค่ะ เพราะเคยตอนที่ไปโรงเรียนเรียนภาษาตอนปี 2010 นะคะ ขอแฟนว่าขอเอาจักรยานไปจอดทิ้งไว้ที่ สถานีรถไฟได้ไหมพอลงรถไฟเสร็จจะได้ปั่นไปโรงเรียน แกก็ไม่ให้เอาไปนะคะ คันที่แกซื้อมาสองค่ะ สองคันนั้นนะคะจักรยานตัวใหม่ๆนะคะ แกบอกเอาไว้ก็ไม่เหลือเราก็ไม่เชื่อแกนะคะ แกก็บอกอย่าเอาไปเลยแกก็เลยพาไปซื้อคันมือสองถูกๆเอาไปจอดไว้ ที่สถานีรถไฟนะคะขนาด คันเก่าๆนะคะ กุญแจที่เราล็อกยังโดนขโมยตัดขโมยเลื่อยค่ะแต่มันเลื่อยไม่ได้นะคะเพราะว่าข้างในมันเป็น ข้างในกุญแจที่เราคล้องล้อจักรยานไว้มันเป็นแบบลวดอย่างดีลวดสลิงอย่างดีมันก็เลยไม่สามารถตัดหรือขโมยไปได้มันก็เลยเอาไขควงหรืออะไรเจาะ เบาะจักรยานเราพังหมดเลยค่ะ ดีนะคะไม่เอาคันใหม่ๆของแฟนไปไม่งั้นเสียหมดเลยค่ะ โดนลักโดนขโมยหมดค่ะมีนะคะขโมย โจรขโมยเยอะแยะเลยอย่าว่าแต่จักรยานเลยมอไซค์ รถยนต์อะไรเขาก็ขโมยกันนะคะ ที่ยุโรปอะค่ะเพราะว่าคนอพยพเยอะคนต่างแดนมาอยู่ประเทศเขาเยอะนะคะ ก็มีทั้งคนดีและไม่ดีนะคะไม่ใช่ว่าคน Sweden ลักขโมยไม่เป็นนะคะแต่เราก็ไม่เคย ได้ยินข่าวแต่เราก็ไม่รู้ว่าเวลารถหายรถจักรยานหายมอไซค์หายเราก็ไม่รู้ว่าคนประเทศไหนเป็นคนลักคนขโมยนะคะ ก็มีอยู่ทุกที่ทั่วแดนทั่วโลกเนี่ยค่ะ พวก จิตใจ สกปรกคนไม่ดีนะคะจ้องเอาแต่ของชาวบ้านก็มีอยู่ทั่วนะคะ วันนี้ก็มาพับกระเป๋ากระดาษเอาไว้รีไซเคิลเอามากลับมาใช้ ใหม่อีกนะคะ ไม่เพิ่มขยะ ให้แก่ สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ประเทศ Sweden ก็มีการแยกขยะเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ขยะ เปียกขยะแห้งพลาสติกแข็งพลาสติกอ่อนกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษลังขวดสีขาวขวดสีต่างๆเขาแยกเป็น สัดส่วนหมดเลยนะคะ ถังขยะเขาก็มีเป็นล็อกๆให้เราทิ้งให้ถูกที่ถูกทางนะคะ ก็เหลืออีกใบหนึ่ง เนี่ยค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ กระเป๋าพลาสติกกระเป๋าช้อปปิ้งนะคะ นำมาจัดไว้ค่ะ เดี๋ยวเก็บกวาดเสร็จ ก็จะเข้าไปกินข้าวแล้วค่ะ2 ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปกินยากินข้าว แล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ คือรกมากเลยค่ะโรงจอดรถคุณผู้ชายนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกระเป๋ากระดาษเนี่ยนะคะ ไฟดับอีกแล้วค่ะต้องลุกอีกแล้วค่ะ ขยับตัวอีกแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะพับไป เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นะคะกระเป๋ากระดาษค่ะ ของห้างอีกอแม็กซี่นะคะ ประเทศ Sweden นะคะ มาพูดมาคุยกันแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ